สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์ปีนี้นะคะ ฝนธนสุนทรขอให้แฟนๆ คนไทยทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะยังไงก็ต้องเล่นน้ำกันด้วยความระมัดระวังนะคะ ขับรถขับราก็ระมัดระวังด้วยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ปีใหม่ไทยปีนี้นะคะตั๊กแตนก็ขออวยพรนะคะ ถึงพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศเลยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัย มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาทุกคนก็แล้วกันนะคะ ขอให้เป็นปีที่ปัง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 เฮงเฮงรวยรวยดีๆ มีแต่เรื่องดีๆนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยไปพร้อมกัน อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊เขียวค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ สงกรานต์นี้ก็ขอให้แฟนๆมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะ ใครจะกลับบ้านรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระก็ กลับด้วยความปลอดภัย ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ถ้าได้เล่นน้ำก็เล่นอย่างระมัดระวังนะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนด้วย ยังไงก็ตามก็ขอให้มีความสุขสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีครับคู่แฝดโอเอครับผมเทศกาลสงกรานต์นี้คู่แฝดโอเอขออวยพรให้พี่น้องแฟนเพลงจงมีแต่ความสุขนะฮะท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
สวัสดีครับคู่แฝดโอเอครับ ครับผมได้ข่าวว่าที่บ้านเรานะครับตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับครับก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมตอนนี้คู่แฝดโอเออยู่ประเทศเดนมาร์กเมืองเมซิงเกอร์นะครับรู้สึกว่าอากาศจะร้อนนะฮะ ร้อนที่ไหนหนาวจะตายตอนนี้หิมะตกแล้วครับผมนะครับ ขอตัวนี่ครับนะฮะ สุขสันต์สงกรานต์ครับ
สันต์สงกรานต์ครับ
สาวแย่เจติยาขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ไทยในวันสงกรานต์ค่ะพี่น้องคะ ขอให้พี่น้องมีความสุขเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ในช่วงสภาวะโควิดนะคะ อยากให้พี่น้องป้องกันตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ใส่แมสล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะคะ ผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด-19 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเต้ยจักรินนะครับผมศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับผม ช่วงนี้นะครับผมใกล้แล้วนะครับจะถึงวันสงกรานต์นะครับสำหรับสงกรานต์นี้เต้ยก็นะครับขออวยพรเนาะให้พี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับคนไทยทุกๆคนนะครับผมเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับผมก็กลับไปหาครอบครัวอย่างปลอดภัยนะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังขอเดินทางปลอดภัยทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมสำหรับสงกรานต์นี้ก็เป็นปีใหม่ไทยเนาะก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกคนนะครับผมนะครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับผม
สวัสดีค่ะนัทมาริสาศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะก็เนื่องในโอกาสปีใหม่ไทยปีนี้นะคะเนื่องในวันสงกรานต์นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะกับสถานการณ์ช่วงโควิดช่วงนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันให้เยอะๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมโฟกัสกิติคุณนะครับศิลปินจากค่าย Yes I Am ครับผมก็ขอสวัสดีวันสงกรานต์แฟนๆทุกๆคนนะครับโฟกัสก็ขอทุกคนนะครับจงมีแต่ความสุขนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีของทุกๆคนนะครับใครที่กำลังเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามานะครับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ใครที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะครับขอให้มีความสุขเก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่นะครับแล้วก็ขอให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดกันทุกๆคนนะครับมีความสุขมากในวันสงกรานต์นะครับผมสวัสดีสงกรานต์ครับ
สวัสดีค่ะหมิวจิราพรนะคะ เนื่องในวันสงกรานต์นะคะหมิวก็ขอให้ทุกท่านนะคะอยู่ดีมีแรงนะคะแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยในช่วงที่ โรคระบาดตอนนี้นะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคนะคะใครที่เป็นอยู่ก็ขอให้หายไวๆนะคะเนื่องในวันสงกรานต์หลายๆท่านก็กลับบ้านนะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะปีนี้หมิวก็ขอให้ทุกท่านนะคะอยู่ดีมีแรงยังบ่พอเด้อค่ะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากน้องหมิวจิราพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจมส์อาทิตย์ครับ เนื่องในวันสงกรานต์ปี 2565 นะครับ เจมส์ขออวยพรให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับผม มีความสุขหลายๆ ในปี 2565 ปีใหม่ไทยปีนี้เด้อครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ